เมื่อท่านสนใจร่วมเป็นเจ้าของธุรกิจ giffarine สิ่งที่ท่านจะต้องศึกษา คือแผนงานเพื่อผลประโยชน์ครับ แผนงาน giffarine มอบเงินปันผลกลับคืนสู่นักธุรกิจสูงสุด 47%นับว่าสูงมากเลยนะครับ สำหรับการทำงานใน giffarine เรามีตำแหน่งงานทั้งหมด 11 ตำแหน่ง จัดเป็น 4 ช่วงใหญ่ ๆ คือ 1. ช่วงผู้บริโภค 2. ช่วงผู้บริหารระดับต้น 3. ช่วงผู้บริหารระดับกลาง และ 4. ช่วงผู้บริหารระดับสูง ความพิเศษของ giffarine คือ เมื่อท่านขึ้นตำแหน่งใดแล้ว เราจะไม่มีการปรับตำแหน่งท่านลงครับ ช่วงที่ 1 ช่วงผู้บริโภคครับ เมื่อท่านเป็น member giffarine ท่านสามารถซื้อสินค้าส่วนใหญ่ของเราในราคาลด 25%จากนั้นท่านจะได้รับ PV หรือ Point Value ซึ่งเป็นคะแนนสำหรับคำนวณรายได้ และเป็นตัวกำหนดการขึ้นตำแหน่งอีกด้วยครับ จุดเด่นของ giffarine คือ สินค้าส่วนใหญ่ของเรามอบ PV เต็ม เช่น ถ้าสินค้าราคา 100 บาท แต่หากเป็นสมาชิก giffarine ท่านสามารถซื้อสินค้าส่วนใหญ่ของเราในราคาลด 25%เท่ากับ 75 บาท ซึ่งสินค้าส่วนใหญ่ของเรามอบ PV เต็ม ในกรณีนี้ก็คือ 75 PV ครับ ช่วงที่ 2 ช่วงผู้บริหารระดับต้น ประกอบด้วย 3 ตำแหน่งครับ เส้นทางการทำธุรกิจ giffarine กับเราไม่ยากเลยนะครับ เพียงตัวท่านและคนที่ท่านแนะนำมียอดซื้อสินค้ารวมกันครบ 1,500 PV ในเดือนใดเดือนหนึ่ง ท่านก็จะได้ขึ้นตำแหน่งแรก นั่นคือ Bronze Star หลังจากปรับตำแหน่งยอดซื้อที่เกิน 1,500 PV เราจะปันผลคืนให้ท่าน 10%ครับ จากนั้นเพียงท่านเล่าเรื่องดีๆของสินค้าให้คนรอบข้างฟัง และเชิญชวนคนเหล่านั้นมาเป็นเจ้าของธุรกิจ giffarine เหมือนกับท่าน โดยอาจจะเป็นเจ้าของ giffarine ชนิดผู้บริโภค หรือชนิดนักธุรกิจก็ได้นะครับ จนกระทั่งท่านมียอดซื้อกลุ่มของท่านในเดือนนั้นถึง 9,000 PV ท่านก็จะขึ้นตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่ง Silver Star หลังจากปรับตำแหน่งยอดซื้อที่เกิน 9,000 PV เราจะปันผลคืนให้ท่าน 15%ครับ ด้วยหลักการเดียวกัน เครือข่ายผู้ใช้สินค้าของท่านก็จะเริ่มขยายใหญ่ขึ้น ในตอนนี้ downline ลูกของท่านก็จะเริ่มมี downline หลานแล้วนะครับ ท่านจะเริ่มเรียนรู้การวิเคราะห์คนและบริหารคน และเมื่อเดือนใดก็ตามที่ท่านมียอดซื้อของทั้งเครือข่ายอย่างน้อย 45,000 PV ท่านก็จะขึ้นตำแหน่งที่ 3 นั่นคือ Gold Star โดยตำแหน่งนี้ท่านจะได้รับเงินปันผลคืนถึง 25%จากยอดซื้อส่วนตัวและสมาชิกใหม่ รวมถึง 10-15%จากยอดซื้อสินค้าของคนในกลุ่ม ซึ่งขึ้นอยู่กับตำแหน่งของเขาเหล่านั้น ตอนนี้ท่านก็จะมีรายได้เฉลี่ยเดือนละ 10,000 บาท ความพิเศษของ Gold Star หากมี downline เป็น Gold Star จะได้รับผลประโยชน์จากยอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star ลูกอีก 4%มาดูตำแหน่งต่อไปกันดีกว่าครับ ช่วงที่ 3 ช่วงผู้บริหารระดับกลาง มีทั้งหมด 5 ตำแหน่งครับ ความพิเศษของช่วงที่ 3 ก็คือ นอกจากเงินปันผล 25%จากยอดกลุ่มทีมกลางแล้ว ท่านจะยังได้รับผลประโยชน์จากยอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star ของ Gold Star downline ลูกโดยตรง และผลประโยชน์จากยอดกลุ่ม Gold Star หลานยาวตลอดสายอีกด้วย ในช่วงนี้รายได้ของท่านจะมาจากหลายช่องทางมากขึ้นแล้วครับ โดยหลังจากท่านขึ้นตำแหน่ง Gold Star แล้ว ท่านก็ต้องถ่ายทอดความคิด และทัศนคติในการทำงานให้แก่ downline ของท่าน เมื่อท่านสามารถพัฒนา downline ให้เป็น Gold Star ได้ 1 ท่าน ร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง 45,000 PV ใน 1 รอบจำหน่าย หรือเทียบเท่าตำแหน่ง Gold Star จำนวน 2 ครั้ง โดยไม่จำกัดเวลา ท่านก็จะขึ้นตำแหน่งที่ 4 นั่นคือตำแหน่ง Mercury ครับ โดยหลังจากปรับตำแหน่งท่านจะได้รับผลประโยชน์จากยอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star ของ Gold Star downline ลูกโดยตรง 6%และผลประโยชน์จากยอดกลุ่ม Gold Star หลานยาวตลอดสายอีก 2% ตำแหน่งที่ 5-8 ก็ใช้หลักการเดียวกันครับ คือพัฒนา downline ให้สามารถขึ้นตำแหน่ง Gold Star ได้สำเร็จ โดยเมื่อท่านสามารถพัฒนา downline ให้เป็น Gold Star ได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งท่าน ร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง 45,000 PV ใน 1 รอบจำหน่ายอีก 2 ครั้ง โดยไม่จำกัดเวลา ท่านก็จะได้ขึ้นตำแหน่งที่ 5 ของเรา ตำแหน่งจูปิเตอร์ ผลประโยชน์ยาวตลอดสายก็จะปรับขึ้นเป็น 7%และ 3%ครับ จากนั้นเมื่อท่านพัฒนา downline ให้เป็น Gold Star ได้เพิ่มขึ้นอีก 2 ท่าน ร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star 45,000 PV ใน 1 รอบจำหน่ายอีก 2 ครั้ง โดยไม่จำกัดเวลา ท่านก็จะได้ขึ้นตำแหน่งที่ 6 ตำแหน่งวีนัส ผลประโยชน์ยาวตลอดสายก็จะปรับขึ้นเป็น 8%และ 4%ครับ ถึงตอนนี้ท่านก็จะมี downline ที่เป็น Gold Star อย่างน้อย 4 คนแล้วนะครับ ซึ่งหากท่านพัฒนา downline ให้เป็น Gold Star เพิ่มขึ้นอีกเพียง 3 ท่าน ร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star 45,000 PV ใน 1 รอบจำหน่ายอีก 2 ครั้ง โดยไม่จำกัดเวลา ท่านก็จะปรับขึ้นตำแหน่งที่ 7 ตำแหน่ง Saturn ผลประโยชน์ยาวตลอดสายก็จะปรับขึ้นเป็น 9%และ 5%ครับ ตำแหน่งที่สูงที่สุดในช่วงผู้บริหารระดับกลาง คือตำแหน่งที่ 8 ตำแหน่ง Paradise ซึ่งท่านจะต้องช่วยพัฒนา downline ให้ขึ้นตำแหน่ง Gold Star อีก 3 ท่าน ร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง 45,000 PV ใน 1 รอบจำหน่ายอีก 2 ครั้ง โดยไม่จำกัดเวลา รวมแล้วตอนนี้ท่านก็จะพัฒนาคนให้เป็นนักธุรกิจระดับต้นอย่างน้อย 10 คนแล้วนะครับ หากท่านทำงานอย่างถูกวิธี รากฐานเครือข่ายที่ท่านสร้างไว้ก็จะเติบโตอย่างแข็งแรง โดยสำหรับตำแหน่ง Paradise นอกจากท่านจะได้รับผลประโยชน์จากยอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star ของ Gold Star downline ลูกโดยตรง 10%และผลประโยชน์จากยอดกลุ่ม Gold Star หลานยาวตลอดสายอีก 6% ท่านยังจะได้รับผลประโยชน์อื่น ๆ อีก เช่น เงินเดือนประจำตำแหน่งจากเงินปันผลจากกำไรสุทธิปลายปี ผลประโยชน์จากทีมกลาง Paradise ของ downline ระดับ Paradise กลุ่มลูก 0.5% หากท่านมาถึงตำแหน่งนี้ ท่านจะพบว่ามีคนอยู่ในเครือข่ายของท่านอย่างน้อย 600 ถึง 1,000 คน รวมผู้บริโภคด้วย ท่านจึงเสมือนเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่แล้วนะครับ เมื่อท่านได้ขึ้นสู่ตำแหน่ง Paradise แล้ว ท่านจะได้รับผลประโยชน์จากแผนการตลาดเพิ่มเติมอีกหนึ่งแผน คือแผน Unilevel ซึ่งจะทำให้ท่านมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น และสร้างมรดกทางธุรกิจอย่างยั่งยืน โดยถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ giffarine ซึ่ง Unilevel จะเป็นการมอบผลประโยชน์ให้กับท่าน จากการที่ท่านได้สร้างความเติบโต และประสบความสำเร็จให้กับ downline แม้ downline ของท่านจะมีตำแหน่งที่เท่ากับท่าน หรือสูงกว่าก็ตาม สิ่งที่ท่านควรรู้คือ เมื่อท่านเป็น Paradise ท่านจะมีกลุ่มทีมกลาง Paradise ซึ่งก็คือนักธุรกิจ giffarine ที่เป็น downline ของท่านที่ตำแหน่งยังไม่ถึง Paradise นั่นเอง โดยทีมกลางดังกล่าวของท่านจะมีคนอยู่ประมาณ 600 ถึง 1,000 คน ทุกๆ การใช้สินค้า giffarine จะสร้างรายได้อันมหาศาลเพิ่มให้กับท่านและทุกคนในเครือข่าย โดยแผนการตลาด Unilevel ของ giffarine จะมอบรายได้ 0.25 ถึง 1% จากกลุ่มทีมกลาง Paradise ของ downline โดยมีเกณฑ์ดังนี้ ท่านจะได้รับ 1% ของ downline ที่เป็น Paradise ที่มียอดกลุ่มทีมกลาง Paradise ที่เท่ากับหรือมากกว่า 300,000 PV หาก downline ที่เป็น Paradise มียอดกลุ่มทีมกลาง Paradise น้อยกว่า 300,000 PV ท่านจะได้รับ 0.25% โดยมีการแบ่งวิธีรับผลประโยชน์ตามตำแหน่ง คือผู้บริหารระดับ Paradise จะได้รับผลประโยชน์ 2 ชั้น โดยนับจากตัวท่านเป็นชั้นที่ 1 ซึ่งมอบให้ 1% จากทีมกลาง Paradise ของท่าน และชั้นที่ 2 อีก 0.25 ถึง 1% จาก downline ของท่านที่เป็นผู้บริหารระดับ Paradise หรือตำแหน่งสูงกว่า โดยไม่จำกัดหน้ากว้าง และเมื่อท่านสามารถรับรายได้ Unilevel ครบ 6 รอบจำหน่ายติดต่อกัน ท่านจะได้ผลประโยชน์เพิ่มเติม นั่นคือซูเปอร์โบนัสอีก 30,000 บาท รวมรายได้ทั้ง 2 แผนการตลาด ท่านจะมีรายได้ประมาณ 100,000 ถึง 200,000 บาทต่อเดือน จากนั้นท่านก็จะก้าวสู่ช่วงที่ 4 ช่วงผู้นำระดับสูงครับ ด้วยหลักการเดิม คือเมื่อท่านเป็น Paradise แล้ว ท่านก็จะต้องช่วยให้ downline ประสบความสำเร็จเป็น Paradise เหมือนกับท่าน โดยเมื่อท่านพัฒนา downline ให้ขึ้นตำแหน่ง Paradise ได้ 2 ท่าน ร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star ที่มีจำนวนยอดเทียบเท่า 2 Paradise โดยไม่จำกัดเวลา ท่านก็จะได้ขึ้นตำแหน่งที่ 9 นั่นคือ Exclusive Paradise และเช่นกัน เมื่อท่านขึ้นสู่ตำแหน่ง Exclusive Paradise ท่านจะได้รับ Unilevel สำหรับ Exclusive Paradise โดยท่านจะได้รับผลตอบแทนจากกลุ่มทีมกลาง Paradise ทั้งหมด 4 ชั้น นับจากตัวท่าน เมื่อสร้าง Unilevel ครบ 6 รอบจำหน่ายติดต่อกัน จะได้รับซูเปอร์โบนัส 30,000 บาท รวมรายได้ประมาณ 200,000 ถึง 500,000 บาทต่อเดือน จากนั้นเมื่อท่านพัฒนา downline ให้เป็น Paradise เพิ่มอีก 3 ท่าน ร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star ที่มีจำนวนยอดเทียบเท่า 2 Paradise โดยไม่จำกัดเวลา ท่านก็จะปรับขึ้นสู่ตำแหน่งที่ 10 ของเรา ตำแหน่ง Grand Paradise รายได้ก็จะปรับสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ และเช่นกัน เมื่อท่านขึ้นสู่ตำแหน่ง Grand Paradise ท่านจะได้รับ Uni Level สำหรับ Grand Paradise โดยท่านจะได้รับผลตอบแทนจากกลุ่มทีมกลาง Paradise ทั้งหมด 5 ชั้น นับจากตัวท่าน เมื่อสร้าง Uni Level ครบ 6 รอบจำหน่ายติดต่อกัน จะได้รับซูเปอร์โบนัส 30,000 บาท รวมรายได้ประมาณ 500,000 ถึง 800,000 บาทต่อเดือน ตำแหน่งที่สูงที่สุดของเรา ตำแหน่งที่ 11 นั่นคือ Diamond Grand Paradise สำหรับการขึ้นตำแหน่งนี้ เพียงท่านพัฒนา downline ให้เป็น Paradise อีก 5 ท่าน ร่วมกับยอดกลุ่มทีมกลาง Gold Star ที่มีจำนวนยอดเทียบเท่า 1 Paradise โดยไม่จำกัดเวลา โดยแน่นอนว่านอกจากรายได้ที่อาจสูงขึ้นแล้ว สิ่งที่มีคุณค่ามากกว่านั้น คือเกียรติยศและความภาคภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือครอบครัวมากมาย ให้มีรายได้ที่ 2 อย่างมั่นคงครับ เมื่อท่านขึ้นสู่ตำแหน่ง Diamond Grand Paradise ท่านจะได้รับ Uni Level สำหรับ Diamond Grand Paradise โดยท่านจะได้รับผลตอบแทนจากกลุ่มทีมกลาง Paradise ทั้งหมด 6 ชั้น นับจากตัวท่าน เมื่อสร้าง Uni Level ครบ 6 รอบจำหน่ายติดต่อกัน จะได้รับซูเปอร์โบนัส 30,000 บาท รวมรายได้ประมาณ 800,000 ถึง 3 ล้านบาทต่อเดือน รายได้รวมของแต่ละท่านจะมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับโครงสร้างของเครือข่ายแข็งแรงหรือไม่ และมีการบริโภคสินค้าภายในเครือข่ายมากน้อยเพียงใด โดยผลประโยชน์ที่ท่านจะได้รับจากแผนการสร้างผลตอบแทนของธุรกิจ giffarine มีดังนี้ครับ 1. กำไรส่วนต่างจากการขายปลีกผลิตภัณฑ์ 25% 2. แผนประกันอุบัติเหตุสูงสุด 320,000 ถึง 1 ล้านบาทสำหรับผู้บริหารระดับ Paradise ขึ้นไปที่ทำครบเงื่อนไขบริษัท 3. เงินปันผลตามตำแหน่งจากแผน Stair Step สูงสุด 38% 4. โบนัสจากการสะสมแต้มเพื่อดาวน์รถยนต์สูงสุด 60,000 บาท ซึ่งได้รับความนิยมสูงสุด 5. โบนัสพิเศษประจำเดือนตั้งแต่ Gold Star ขึ้นไป 1,050 ถึง 8,000 บาท 6. เงินเดือนผู้บริหารสูงสุด 100,000 บาท 7. โบนัสพิเศษตำแหน่งผู้บริหาร Exclusive Paradise ขึ้นไปสูงสุด 60,000 บาท และผลประโยชน์ยาวตลอดสายของกลุ่มทีมกลาง Paradise ลูกหลานตลอดสาย 0.75 ถึง 1% 8. เงินปันผลจากแผน Unilevel สูงสุด 6 ชั้น 9. เงินพิเศษซูเปอร์โบนัสจากแผน Unilevel 30,000 บาท 10. ผู้นำระดับ Paradise จะได้ Special Bonus อีก 1% ของกลุ่มทีมกลาง Paradise ของ Paradise ลูก 11. รางวัลแข่งขันพิเศษและรางวัลท่องเที่ยว เห็นไหมครับ ว่าแผนธุรกิจเพื่อผลประโยชน์ของ giffarine ไม่ยุ่งยาก ไม่ซับซ้อนเลยนะครับ รายได้ดีและยังสามารถขยายงานออนไลน์ได้ด้วยระบบสนับสนุนจากดิจิทัลเทคโนโลยีที่มีให้ท่านมากมาย ทั้ง Line Facebook เว็บไซต์ และโทร 1101 ครับ